สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาแนะนำวิธีการปลูกพริกค่ะ การปลูกพริกแบบอิงแอบนะคะ หมายถึงว่าเราจะปลูกพริกแบบ ร่วมกับ ผักอื่นๆนะคะ พึ่งพาซึ่งกันและกัน และนี่แม่มะลิซ้อนก็จะเพาะเมล็ดมะยมนะคะ หลังจากที่เพาะเมล็ดมะยมแล้ว ก็จะ นำพริกมาปลูกร่วมด้วยค่ะ กว่าเมล็ดมะยมจะงอกพริกก็จะโตนะคะ เป็นกระถางหกนิ้ว หลังจากต้นกล้าของมะยมงอกแล้วนะคะ ก็จะถอนต้นกล้ามะยมไปลงกระถางอื่น หรือว่าถอนไปปลูกลงดินค่ะ เพราะว่าต้นกล้ามะยมเนี่ยจะมีความอึดความทนนะคะ ปลูกง่าย จะไม่บอบบางเหมือนต้นพริกค่ะ